พ้วงเล้งเกี่ยม ท่านผู้อ่านที่รัก เรื่องพ้วงเล้งเกี่ยมเป็นผลงานของตั้งแชฮุ้นนักเขียนมือทองของไต้หวัน เคยจับพิมพ์มาแล้ว2 ครั้ง แต่ก็ขาดตลาดไปเป็นเวลานานสำนักพิมพ์วิถีบูรพาจัดพิมพ์ขึ้นใหม่ ภายใต้รูปเล่มที่ท่านถืออยู่ในมือนี้ ตั้งแชฮุ้น ตั้งเป็นแซ่แชฮุ้นแปลตรงตัวว่าเมฆเขียวหมายถึงการก้าวสู่ความสำเร็จ เป็นนักเขียนชาวไต้หวันที่มีผลงานได้รับการแปลเป็นภาษาไทยมากที่สุดท่านหนึ่ง โดยนักแปลหลายท่านด้วยกัน เช่นเรื่องขุยเพชฌฆาต กระบี่อำมหิต ประกาศสิทธิยมทูต บัณฑิตนิลการ กระบี่โลหิตทิ้งรอย และโบตัวเหลงเป็นต้น เรื่องพ้วงเล้งเกี่ยมนี้เป็นเรื่องที่นำหลงในนิตยสารบูเหงยฉบับปฐมฤกษ์ซึ่งเป็นสิ่งตีพิมพ์ในเครือนิตยสารบูเฮียบซี่กะที่ทรงอิทธิพลของฮ่องกง พ้วงเล้งเกี่ยมคงแปลได้ความว่ากระบี่มังกรขนด เขียนถึงตัวเอกที่เผชิญโลกเผชิญภัยตั้งแต่เล็ก ผ่านเพศภัยใหญ่น้อยนานับประการ จึงร่ำเรียนยอดวิชาจากคัมภีร์ไร้อักขระ ได้รับกระบี่มังกรขนดที่คมกล้าสุดยอด บุกบานเข้าสู่ยุทธจักร ต่อสู้พิทักษ์คุณธรรม สืบหาศัตรูคู่แค้น สอดแทรกด้วยความรักระหว่างชายหญิง แฝงเงื่อนงำชวนติดตาม เดินเรื่องรวดเร็วทันใจ ถือเป็นเรื่องบู๊ที่ตื่นเต้นสนุกสนานอีกเรื่องหนึ่ง ขอเชิญชวนให้ติดตามอ่านจะทราบเอง หน่อนพรัตน์ ตอนกำพร้าพเนจร วิการมืดมิดสนิทดุจศาสตร์หมึกใส ไร้เดือนไร้ดาวปราศจากสายลม สิ่งแต่งแต้มสถานที่นี้คือไฟปีศาจสีเขียวเรืองรอง วูบวาบวาววับ บางครั้งแว่วเสียงนกเค้าแมวร่ำร้องโหยหวน นี่คือขุนเขาปากมั่ง ซึ่งถูกขนานเรียกเป็นอาณาจักรปีศาจ สายวิชุแลบแปรปราบ ผ่านห้วงบรรยากาศอำนวยแสงสว่าง แก่ดินแดนปีศาจเพียงชั่ววูบ จากนั้นขอบฟ้ามาเกิดเสียงอัศนีดังครืนคลั่น ดูท่าทีฝนใกล้ตกกระหน่ำ พริบตาที่สายวิชุแลบลั่นเห็น บนสุสานหลุมฝังศพหลังหนึ่ง นั่งตระหง่านด้วยบุรุษชุดดำเครายาวจรดอก อายุไม่ถึง50 ปีผู้หนึ่ง ประหลาดแท้ในเวลาและสถานที่เยี่ยงนี้ไฉนมีคนมาจับเจ้าอยู่หรือบุรุษชุดดำนั่งขัดสมาธิสองตาพริ้มลงเล็กน้อยวางกระบี่ยาวอยู่เหนือเข่าท่วงท่าคล้ายรูปสลักจากศิลา มันเป็นใครไฉนร้างอยู่ในอาณาจักรปีศาจเยี่ยงนี้หรือ สายฟ้าแลบแปรปราบอีกคราส่องเห็นถึงเงาร่างเตี้ยเล็กอีกสายหนึ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางหลุมฝังศพระเกระกะ อย่างแช่มช้ายากเย็น คล้ายเหน็ดเหนื่อยจนสิ้นเรี่ยวแรงแล้ว อย่างแช่มช้าเงาร่างเตี้ยเล็กนั้นเคลื่อนใกล้ถึงหลุมฝังศพ ที่บุรุษชุดดำนั่งขัดสมาธิอยู่ บุรุษชุดดำพลันลืมตาขึ้น ยามวิกาลมืดมิดสองตาวูบวาบ ดุจดาราสองดวง ปากตวาดว่าเป็นผู้ใดหรือเงาร่างที่เล็กนั้นสะท้านขึ้นด้วยความตื่นตระหนก ฝีเท้าซวนเซสะดุดล้มลง ประกายกระบี่วูบขึ้น กระบี่ยาวของบุรุษชุดดำจ่อคุกคามถึงศีรษะคนเตี้ยเล็กนั้นอากัปกิริยาของบุรุษชุดดำรวดเร็วฉับไวเหลือประมาณ เงาร่างเตี้ยเล็กนั้นฟุบแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวทั้งไม่ส่งเสียงตอบคำบุรุษชุดดำรั้งกระบี่คืนกลับกล่าวเสียงเย็นชาเล็กน้อยเจ้าแทบจบสิ้นชีวิตในเวลาเยี่ยงนี้ไฉนมายังศาลที่นี้หรือ เงาร่างเตี้ยเล็กค่อยๆยันกายลุกขึ้นยังคงไม่กล่าววาจา สายวิชุแลบแปรปราบดูออกว่าเงาร่างเตี้ยเล็กนี้เป็นเด็กหนุ่มอายุ 14-15 ผู้หนึ่ง มาดแม้นเหลือบแลอย่างฉุกละหุกยังสังเกตพบว่ามีเขาหน้าคมคายปานหล่อเหลาบุคลิกเลิศล้ำเหนือปุถุชน บุรุษชุดดำถามย้ำว่าเจ้าเรียกว่าอะไรไฉนมายังที่นี้หรือ เด็กหนุ่มไม่ตอบคำบุรุษชุดดำขมวดคิ้วกล่าวว่าเจ้าไม่ใช่คนหนวกใบ้กระมัง ยังคงปราศจากปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆบุรุษชุดดำส่ายหน้ากล่าวว่า เจ้าไปเถอะเด็กหนุ่มสาวเท้าอย่างเงียบงันอ้อมไปยังด้านซ้ายของสุสานอย่างลำบากยากเย็น ชั่วครู่ให้หลังก็สาบสูญจากคลองจักษุ บุรุษชุดดำระบายลมหายใจผิววาบขึ้นนั่งบนสุสานดังเดิม อาสนีบาตฟาดเปรี้ยง ฝนเม็ดโป้งๆสาดเทลงมาบุรุษชุดดำพึมพำว่าจะได้ยังไม่รุดมาตามนัดอีกหรือ สายฝนแน่นหนาถี่ยิบขึ้นไม่นานให้หลังเทกระหน่ำลงมาดุจฟ้ารั่วสายลมเริ่มกรรโชกกระหน่ำราวกับจะม้วนกวาดทำลายอาณาจักรปีศาจแห่งนี้ บุรุษชุดดำยังคงนั่งแน่วนิ่งปล่อยให้สายลมกรรโชกหยาดฝนสาดซัดโดยไม่นำพา มิทราบผ่านไปนานเท่าใด ลมคลุ้มฝนคลั่งค่อยสางสาขอบฟ้าปรากฏประกายดาวขึ้นแต่คำนวณจากตำแหน่งดวงดาวแสดงว่าห่างจากฟ้าสางสว่างไม่ไกลนัก ทันใดเงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นกลับเป็นบัณฑิตกลางคน สีหน้าลึกซึ้งชั่วร้ายผู้หนึ่งหลุดชุดดำพิ้วลงจากสุสานดาหน้าเข้าหากล่าวเสียงทุบหนัก ท่านจะไหนเร่งรุดมาสายหรือ บัณฑิตกลางคนกล่าวเยือกเย็น เรื่องเพราะลมฝนขัดขวางการเดินทางจึงมาเนิ่นช้าไปบ้าง เรานัดแนะท่านมาครานี้มิทราบท่านมีวาจาใดจะกล่าวหรือ นอกจากปรามือการหามีหนทางสายอื่นอีก อย่างนั้นชักกระบี่ ทั้งสองฝ่ายแยกย้ายยืน ยึดมั่นตำแหน่งอันเหมาะสม ร่างกระบี่ยาวขึ้นว่าเป็นท่วงท่าเริ่มต้น ยืนประจันด้วยอานุภาพอันเข้มแข็ง ด้านบุคลิกสมาธิล้วนแกร่งกล้าวเลิศล้ำถึงขั้นสุดยอด ปราศจากช่องว่างจุดอ่อนให้จู่โจมทำลายได้ กาลเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยาม ทั้งสองฝ่ายกระทั่งหนังตาอย่างมิกระพริบ แม้สักคราเดียว ดาราดวงสุดท้ายลาลับหายขอบฟ้าบุรพารุ่งสางลำไหล ฟ้าใกล้รุ่งสางสว่างแล้ว บัณฑิตกลางโขนพันดีกายล่าถอยจากวงกล่าวว่า เราไม่ใช่คู่มือของท่าน พวกเราโอกาสหน้าพบกันใหม่ บุรุษชุดดำว่างกระบี่ขึ้นสูงกล่าวว่า ด้วยกีรติภูมิโง่โอ้เต้ยอิดเกียมกระบี่เหนือธรณี จึงโย่งเซ้งท่านกลับคิดผละไปในลักษณะนี้หรือ บูบุญปิงเรายินยอมรับการพ่ายแพ้แล้วท่านยังคิดทำอย่างไรหรือ ท่านมีหนทางสองสายให้เลือกเฟ้น หนทางสองสายใด ประการแรกท่านเมื่อยอมรับการพ่ายแพ้ให้บ่งบอกนามฆาตกรผู้ล้มล้างบูแก่เป้า ป้อมตระกูลบู ยามวิกาลเมื่อครั้งกระโน้นมา บัณฑิตกลางโขนใช้ยานกระบี่เหนือธรณีกล่าวว่า ท่านทราบได้อย่างไรกันหรือ มีคนระบุว่าท่านอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ดังนั้นครานี้เราจึงนัดหมายท่านรุดมา เหลวไหลเราไม่ได้เข้าร่วมเหตุการณ์ครานั้น ลองบอกหนทางสายที่สองมา บุรุษชุดดำบูบุญปิ่งเน้นเสียงทีละคำ บารองกระบี่จบจนฝ่ายตรงข้ามฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกตายค่อยเลิกรา พวกเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตกัน หรือ10 กว่าชีวิตของป้อมตระกูลบูที่ถูกทำลายล้างเมื่อคราก่อน ไม่นับเป็นชีวิตผู้คนหรือ เราบอกแล้วว่าไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวด้วยหากแม้เป็นพฤติการของเรา ไหนเลยกล้ารุดมาตามนัดหรือ บุรุษชุดดำบูบุญปิ่งเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว หากแม้เราสืบทราบหลักฐานได้ว่าท่านเข้าร่วมเหตุการณ์ครานั้นด้วยจะทำอย่างไรหรือ รวบรัดยิ่งเรายินดีปิดศีรษะบนบ่าเสนอให้ไม่ต้องรบกวนท่านลงมือ ตกลงกันตามนี้เราต้องสืบเสาะจนกระจ่างชัดท่านไปได้แล้ว กระบี่เหนือธรณีเค้นเสียงเธอเฮ้อกล่าวว่า ผู้แซ่บูวันนี้เราที่ยอมรับการพ่ายแพ้เพราะไม่ต้องการก่อกวนเรื่องราวลุกลามคำนวณตามเกียรติภูมิโชยลีควงติ้งแขะอาคานุกะสัญจรท่านหาในเหนือล้ำกว่าเราไม่หวังว่าท่านปฏิบัติแต่สิ่งอันควรด้วย จบคำดีกายจากไปอย่างว่องไว อาคานุกะสัญจรบูบุญปิ่งยืนตะลึงลานชั่วขณะ จึงสอกกระบี่คืนฝักทอดถอนใจหันกายจากมา เดินเหินมิกี่ก้าวเห็นเด็กหนุ่มที่ไม่ยอมกล่าววาจานั้นเอนร่างพิงอยู่บนเสาหินหน้าสุสานต้นหนึ่งเพ่งมองขอบฟ้าไกลตาอย่างเสื่องซึมเลื่อนลอยดูท่าทีเด็กหนุ่มนี้ไม่ใช่คนหนวกใบ้หรือโง่เขลาเบาปัญญาเหตุใดมีท่าทีเช่นนี้ อาคันตุกะสัญจรหยุดยั้งชะงักเท้าด้วยความสงสัยใคร่อยากรู้เด็กหนุ่มคล้ายไม่ทราบว่ามีคนกลายใกล้หมากระทั่งหนังตายังไม่กระพริบในสุดอาคันตุกะสัญจรอดกล่าวไม่ได้ เด็กน้อยเจ้าไฉนไม่กล่าววาจาหรือ เด็กหนุ่มเบือนหน้ามาแค่ไม่มองอาคันตุกะสัญจรแน่วนิ่งอาคันตุกะสัญจรถูกจับจ้องมองโจทย์สีกายอย่างหนาวเหน็บ ยามนี้เพิ่งทราบว่าดวงตาเด็กหนุ่มเปลี่ยนประกายอาฆาตมาดร้าย สลักฝังใจผู้คนยากลืมเลือน ประกายตาเยี่ยงนี้ไม่ประควรปรากฏแก่เด็กหนุ่มอายุ 14-15 ปีผู้หนึ่ง หรือมันเคยประสบภัยพิบัติอันสยดสยองใดหรือ เป็นความแค้นอันลึกล้ำทำให้เด็กหนุ่มนี้ไม่ยอมเอ่ยปากกล่าววาจาหรือ ความสงสัยใครอยากรู้กอบกับคุณธรรมประจำใจ ทำให้อาคันตุกะสัญจรกล่าวว่า เลยก็เอ้ยเจ้าคงประสบเหตุการณ์ผิดปกติวิสัยใด สามารถบ่งบอกต่อเราหรือไม่ เด็กหนุ่มปราศจากปฏิกิริยาใดๆเพียงเบนเบือนสายตาสู่ขอบฟ้าคล้ายหวนทบทวนเรื่องราวใด อาคันตุกะสัญจรอับจนปัญญาเด็กหนุ่มนี้มีส่วนสัตว์ปฏิภาณประเสริฐเลิศล้ำรับรองไม่ใช่เด็กพิการไม่สมประกอบแต่เหตุใดสงบปากคำตลอดมาหรือ ยามนั้นที่ห่างไกลมันเกิดซุ้มเสียงผู้คนดังว่า ประหลาดแท้เด็กน้อยนี้จะหลบหนีถึงที่ใดได้หรือ ผู้คนอีกคนหนึ่งกล่าวว่า เมื่อสืบสอไม่พบก็หวนกลับกันเถอะ เฮ้ยรางวัลนำจับตั้งไว้100ตำลึงหากเราสองสืบสอพบมันจะได้รับแบ่งปันคนละ50ตำลึงทองเพียงพอต่อการตกแต่งปัญญาเสพสุขสำราญครึ่งชีวิต หากบางทีถูกพี่น้องอื่นสอบพบแล้ว เรายังไม่ล้มเลิกความตั้งใจก่อนฝนหานี้ตกกระหน่ำมันย่างเข้าสู่ขุนเขาปักมั่ง เอ๊ะนั่นไม่ใช่หรอกหรือ พร้อมกับเสียงด่างนักบูชุดดำสองคนปรากฏกายขึ้นประกายตาเจิดจ้าวาวับสีใส จับจ้องมายังเด็กหนุ่มเขม็งนิ่ง เด็กหนุ่มหันกวับมาก็ไม่มองนักบูทั้งสองอย่างอาฆาตมาดร้าย แววพยาบาทในประกายตาผนึกจนคล้ายวัตถุมีสภาพ นักบูทั้งสองผ่านพบว่ายังมีบุคคลอื่นอยู่ข้างเคียงพากันกวาดตา มายังอาคันตุกะสัญจรหนึ่งในสองประสานมือกล่าวว่า สายเป็นยอดคนสาธิตใดเลย อาคันตุกะสัญจรกล่าวเสียงเย็นชา บ่งบอกเจตนาการมาของพวกท่านก่อน เราสองได้รับคำสั่งให้สืบเสาะหาคน สอหาผู้ใดหรือ มันเองพางชี้มือไปยังเด็กหนุ่มเป็นเชิงประกอบอาคาตุกะสัญจรซักถามว่า มันเป็นใครหรือ เด็กรับใช้ที่หลบหนีของคฤหาสน์เรา มันเป็นเด็กรับใช้หลบหนีของคฤหาสน์ใดหรือ นักบูชุดดำนั้นกล่าวอย่างภาคภูมิประพอง สหายเคยได้ยินฉายาลกเอี้ยงใต้เฮาวีรบุรุษ เมืองลกเอี้ยงมาหรือไม่อาคันตุกะสัญจรใจสถานหวั่นไหวคำนึงขึ้น ที่แท้เด็กหนุ่มนี้เป็นทาสรับใช้ที่หลบหนีจากคฤหาสน์วีรบุรุษลกเอี้ยงฟังจากคำตอบโต้ของทั้งสองคล้ายละโมบต่อรางวัลนำจับ100ตำลึงทองจึงไล่ล่าร่องรอยเด็กหนุ่มนี้ วีรบุรุษลกเอี้ยงเกียรติภูมิเลื่องลือเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญทั่วแผ่นดินไฉนเสนอรางวัลสูงค่าแก่เขี้ยวเล็บไล่ล่าเด็กหนุ่มอายุอ่อนเยาว์กว่าผู้หนึ่งมีหนำซ้ำดูจากอาภรณ์การแต่งกายและบุคลิกลักษณะของเด็กชายนี้ไม่คล้ายเป็นข้าทาสช่วงใช้หรือความนี้มีเลสไนเคลือบแฝงหรือขณะคุณคิดกล่าวว่า พวกท่านเป็นบริวารสังกัดวีรบุรุษโลกเอี้ยงจกอุ้ยจริงๆหรือ นักบูชุดดำนั้นหัวเราะเฮ้อฮ่ากล่าวว่าหรือยังแปลกปลอมได้หรือ นักบูผู้หนึ่งกล่าวเสริมขึ้น สหายยังคงเชิญตามสะดวกอย่าได้สอดมือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาการตุกะสัญจรลังเลขึ้นมาหันกายไปที่เด็กหนุ่มกล่าวว่า เด็กเอ๋ยคำบ่งบอกของมันสองล้วนเป็นความสัตย์จริงหรือ เด็กหนุ่มคล้ายไม่ได้ยินคำถามไถ่ของอาคันตุกะสัญจร แววอาฆาตในประกายตายิ่งลึกล้ำกว่าเดิมอาคันตุกะสัญจรระบายลมหายใจกล่าวอีกว่า มีวาจาใดบ่งบอกมาไม่ต้องเกรงเกรงกันใด วินาทีนั้นนักบูที่กล่าววาจาตอนแรกพันตวัดมือวูบซัดอาวุธลับออกมา3จุดกระจายเป็นจุดแต้มๆสะท้อนประกายเย็นเยียบ ครอบคลุมใส่กลางหลังของอาคันตุกะสัญจรอย่างชั่วร้าย ทั้งสองฝ่ายอยู่ในระยะประชิดใกล้ ประกายอาวุธกระจายวูบก็บรรลุถึงตัว อาวุธลับทั้งสามเล่มขณะจะจู่โจมถูกอาคันตุกะสัญจรคล้ายปะทะกับกำแพงเหล็กกล้าชั้นหนึ่งถูกกระแทกสะท้อนร่วงหล่นลงสู่พื้นกลับเป็นตะปูอาบยาพิษไร้แรง อาคันตุกะสัญจรตวัดมือวูบ โอ้ยเสียงแผ่ร้องดังโหยหวนสะท้อนนักบูผู้ซัดอาวุธลับล้มฟุบลง อาคันตุกะสัญจรหน้าเกร่งเครียดเย็นชากระบี่ในมือชี้เฉียงสู่ท้องฟ้า อากับกิริยาชักกระบี่จู่โจมลงมือรวดเร็วจนไม่อาจสังเกตเห็นชัดตา นักบู๊อีกผู้หนึ่งหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงถอยปราไปหลายเชี่ยร้องโพว่า ท่านกลับกล้าฆ่าคนเด้อ อาคันตุกะสัญจรกระชากเสียงว่า ชั่วชีวิตเราชิงชังคนรอบลงมือประทุษร้ายที่สุด หากเก่งกล้าสามารถก็ประกาศนามมา อาคันตุกะสัญจรกล่าวเหยียดหยาม มิต้องเสแสร้งแสดงทุ่งท่าหากเราคิดฆ่าท่าน รับรองท่านไม่มีทางหนีรอดได้บอกกับท่าน เราอาคันตุกะสัญจร บูบุญปิง ดวงตานักบูผู้นั้นทองประกายหวาดหวั่นขวัญเสียฉายาคันตุกะสัญจรกระเดืองหรือทั่วยุทธจักรท่องเที่ยวเพียงโดดเดี่ยวลำพังร่องรอยเล้นลับดุจมังกรเทวดาเห็นหัวไม่เห็นหางท่านเมื่อสอดมือเข้ามาก็ไม่ต้องกล่าวมากความดังนั้นหันกายวิ่งตะบึงจากไป อาคันตุกะสัญจรหันกายไปยังเด็กหนุ่มกล่าวว่า เจ้าสมควรกล่าววาจาได้แล้วกระมัง เด็กหนุ่มเพ่งตามองอาคันตุกะสัญจรอย่างตะลึงหลานขยับเขยื้อนเริมฝีปากไม้กล่าวกระไหลแต่แล้วกล้ำกลืนไว้ ต่อให้อาคันตุกะสัญจรมีตบะหนักแน่นกว่านี้ก็ไม่อาจสะกดกั้นใจไว้ได้กล่าวว่า เจ้าเมื่อไม่กล่าววาจาเราจะผ่าจากไป ยามนั้นปรากฏเงาร่างสองสายพุ่งปราดไปถึงหนึ่งในสองเป็นนักบู๊ที่เพิ่งจากไปอีกผู้หนึ่งเป็นชายชราชุดครามอายุ50เศษบุคลิกองอาจสง่า อาคันตกะสัญจรพอเห็นเช่นนั้นรีบประสานมือกล่าวอย่างยิ้มแย้ม คิดไม่ถึงจะพบพานน้ำเก่งเฮียในที่นี้จากมาสบายดีหรือ ชายชราชุดครามก็คารวะตอบอย่างตื่นเต้นหลิงโลดกล่าวว่าน้องแซ่ผู้ยินดีที่ได้พบท่านจริงๆนับแต่จากการที่หองักเอี้ยงเหลาการเวลาล่วงเลยไป10 ปีแล้วน้ำเก่งเฮีย เอ่ยถึงตอนนี้พันกล้ำกลืนวาจาไว้ ชายชราชุดครามคล้ายร่วงรู้ความในใจของฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า ปัจจุบันผู้พี่โง่เขลาฝากกายในเครือข่ายวีรบุรุษโลกเอี้ยงดำรงตำแหน่งจ้งข่วงพ่อบ้าน อานุกาสัญจรกล่าวตื่นเต้นตระหนก หรือเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นทาสรับใช้ที่หลบหนีจากเครือข่ายวีรบุรุษลกเอี้ยงจริงๆหรือ วันเรากล่าวพลาดผิดแท้ที่จริงหาใช่บ่าวทาสหลบหนีหากแต่เป็นเด็กหนุ่มที่จกตัวกอพี่ใหญ่แซ่จกหรือวีรบุรุษลกเอี้ยงโอบอุ้มอุปการะไว้ อาคาตุกะสัญจรกวาตามายังเด็กหนุ่มอย่างพิศวงสงสัยแวบหนึ่งกล่าวว่า อย่างนั้นมันไฉนไม่ทุ่มเถียงแก้ต่างหรือ บางทีมันไม่ต้องการกล่าววาจา น้ำเก่งเฮียฟังว่าคฤหาสน์ท่านเสนอรางวัล100ตำลึงทองนำจับมันไม่ทราบมีเรื่องเช่นนี้จริงหรือไม่ ชายชราชุดครามคำเจิงแหล่นักบู๊ข้างกายเล็กน้อยกล่าวตะกุกตะกักว่า มีเรื่องเช่นนั้นจริง อย่างนั้นยายไม่ใช่ขัดกับเหตุผลทั่วไปกับเด็กหนุ่มที่หลบหนีผู้หนึ่งต้องเสนอรางวัลนำจับด้วย นักบูชุดดันพำน้องกายสอดคำขึ้น เรียนจงข่วงบริวารควบคุมตัวเด็กหนุ่มนี้ไปได้แล้วหรือไม่ ชายชราชุกครามโผล่ศีรษะรับพันประกบนิ้วจี้สกัดออก ในเสียงครางอย่างเจ็บปวดนักบูชุดดำล้มฟุบลงแน่นิ่งสิ้นใจตาย อาคาตุกะสัญจรหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงพระองค์ว่า น้ำเกงเฮียนี่เป็นเรื่องราวใดหรือ ชายชราชุดครามกลางเฉยชารวบรัดยิ่งท่านเมื่อตกลงใจช่วยเหลือเด็กหนุ่มนี้ก็ไม่บังควรปล่อยให้มีคนรอดชีวิตกลับไปรายงานวีรบุรุษโลกเอี้ยง แต่ผู้ตายไม่ใช่บริวารของน้ำเกงเฮียหรือมิผิดแต่เพราะช่วยเหลือเด็กหนุ่มนี้จำต้องตัดใจกำจัดเขี้ยวเล็บนี้ อาคานุกะสัญจรกล่าวสงสัยใจ วีรบุรุษโลกเอี้ยงประกอบวีรกรรมระบือหรือลั่นท่านไฉนระบุว่าบริวารมันเป็นเขี้ยวเล็บหรือ ผู้พี่โง่เขลาไม่มีเวลาสนทนาถึงเรื่องเหล่านี้อีกน้องเรารีบนำเด็กน้อยหลบหนีเถอะ น้ำเก่งฮีไม่ใช่บอกว่าเด็กหนุ่มนี้เป็นคนที่วีรบุรุษโลกเอี้ยงอบอุ้มอุปการะ แท้ที่จริงไม่มีเรื่องเช่นนั้น อย่างนั้นเป็นเรื่องราวเป็นอย่างไรหรือ ชายชราชุดครามกวาดตามองรอบข้างกล่าวว่า ให้มันค่อยๆบอกต่อท่านในภายหน้าเถอะทางคฤหาสน์ทุ่มเทกำลังออกไล่ล่าท่านต้องสลัดหลุดจากการติดตามของเหล่าเขี้ยวเล็บก่อน อาคานุกาสัญจรอับจนปัญญากล่าวว่าโอกาสหน้าพบกันใหม่ จากนั้นชักชวนเด็กหนุ่มว่า เด็กเอ๋ยพวกเราไป จบคำสาวเท้าสู่หลังเขาปักมั่ง เด็กหนุ่มยังคงปิดปากสนิทเพียงจับจ้องมองชายชราชุดครามอย่างลึกซึ้งจากนั้นตามติดอยู่ด้านหลังอาคานุกะสัญจรอย่างเงียบงัน เดินเหินช่วงขณะอาคานุกะสัญจรเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นเด็กหนุ่มตามติดอย่างกระชั้นชิดดูท่าทีเด็กหนุ่มคล้ายเคยปรับพื้นฐานลมปราณมา ทำเลยิ่งมายิ่งรกร้างมีนานให้หลังบรรลุถึงภูเขาระเกระกะ ด้วยโขดหินแห่งหนึ่งอาคานุกะสัญจรชะงักเท้าลงชี้มือไปยังโขดหินที่ด้านหลังกล่าวว่า พวกเรานั่งลงสนทนากัน พางสุดนั่งลงก่อนเด็กหนุ่มยืนแน่วนิ่งท่าทียังคงเย็นชาแม่นาทร อาตุกะสัญจรหัวเราะไม่ออกร้องไห้ไม่ได้กล่าวว่า หากเจ้าไม่เอ่ยปากอีกพวกเราจะแยกทางกัน เด็กหนุ่มพันเอ่ยปากกล่าววาจา ผู้โสแซ่บูฉไหนยื่นมือช่วยเหลือข้าพเจ้าหรือ ซุ้มเสียงเย็นชายเยียบจนหน้าหวาดหวั่นมีคล้ายเปล่งจากปากเด็กหนุ่ม14-15ผู้หนึ่ง อาคานุกะสัญจรบูบุญปินรอบสิวกายหนาวเหน็บคำเนืองขึ้น เด็กน้อยนี้คงประสบภัยพิบัติใดเป็นเหตุให้ไม่ยอมเชื่อถือทุกผู้คนดูจากท่าทีที่แสดงออกความอาฆาตแค้นได้ฝังรกรากในดวงใจน้อยๆหากไม่ชักนำสู่มรรคาอันถูกต้องภายภาคหน้าย่อมมุ่งทำลายล้างสิ่งมีชีวิตแผ่ขยายหน้าหวาดหวั่น กบคิดถึงตอนนี้หัวเราะดังกังวานกล่าว ถือกำเนิดในแนวทางธรรมะพึงปฏิบัติแต่สิ่งอันควรหลักธรรมของนักสู้ จะทำลงยั่งยืนนานเฉกเช่นจงก้วงคฤหาสน์วีรบุรุษอกเอียงเทียนล้อชิวมือตลบฟ้าน้ำเก่งหม้อไม่เสียทีต่อการปิดชีวิตพวกพ้องเดียวกันเพื่อช่วยเหลือเจ้าเพียงเพราะทำลงคุณธรรมเท่านั้น เด็กหนุ่มกล่าวเย็นชาว่า อย่างนั้นผู้โสแซ่บูเป็นคนดีงามยึดมั่นคุณธรรมหรือ อย่างน้อยช่วยชีวิตเราไม่เคยกระทำเรื่องฝืนหลักธรรมของนักสู้มาก่อน เด็กหนุ่มก้มศีรษะขบคิดแล้วกล่าวว่า ผู้เยาว์อายุยังเยาว์แต่รับทราบมาว่าวีรบุรุษโลกเอี้ยงเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพยกย่องฉะไหนการกลับไม่เป็นเช่นนั้นหรือ เจ้าเห็นมันเป็นบุคคลเยี่ยงไรหรือเด็กหนุ่มขบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าว มันเป็นจอมโฉดอันโหดเหี้ยมชั่วร้าย เจ้าสามารถยกเหตุผลอ้างอิงหรือไม่ เด็กหนุ่มกล่าวโดยไม่ขบคิดไม่ผู้เยาว์ตอนนี้ไม่อาจบอกต่อท่าน เจ้าย่อมมีเหตุผลที่ไม่ยอมบอกนายยุจักรก็มีวีรบุตรจอมปลอมตบตาสายร่วมแนว แต่สุดท้ายต้องถูกผู้คนเปิดโปงหน้ากากรับการสาปแช่งประณามเจ้าเรียกว่าอะไรหรือ เด็กหนุ่มเลงเลเล็กน้อยจึงกล่าวผู้เยาว์เรียกว่ากี้ยุ้ยกัง ทำลงความพึ่งหาร นามาประเสริฐเจ้าเคยฝึกปรือวิชาบูมากระมัง เพียงปราบพื้นฐานอย่างผิวเผินร่ำเรียนจากผู้ใดหรือจากวงตระกูลบิดาเจ้าเป็นใครหรือเด็กหนุ่มกี้ยุ้ยกังมิทันตอบขำสีหน้าที่แฝงแววอ่อนเยาว์ไร้เดียงสาเปี่ยมความเจ็บปวดรวดร้าวอาคันตุกะสัญจรรอคอยชั่วขณะมิได้ยินฝ่ายตรงข้ามตอบคำจึงถามย้ำว่า บิดาเจ้ามีชื่อฉายาใดอาจบางทีเราเคยรู้จักมา ผู้เยาว์ไม่อาจบอกได้ กระแสเสียงเน้นย้ำอย่างเด็ดเดี่ยวอาคันตุกะสัญจรทราบว่ากี้ยุ่ยกังไม่ยอมบอกแน่นอนจึงกล่าวเจ้าต้องการความช่วยเหลืออันใดจากเราหรือ กี้ยุ้ยกังใส่หน้ากล่าวว่าหามีไม่ วาจาสามคำนี้รวบล้ำชัดเจนยิ่งเหนือความคาดหมายอาคันตุกะสัญจรอย่างใหญ่หลวง ความจริงท่านมีวาจาจะกล่าวบัดนี้กลับไม่อาจบ่งบอกมา ดูท่าทีเด็กน้อยนี้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างรุนแรงดังนั้นระแวงคลางแคลงอาฆาตมาตร้ายทุกผู้คนไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากผู้ใด อุปนิสัยนี้หากวิจารณ์ทางดีงามนับเป็นปณิธานอันกล้าแกร่งเหนือล้ำกว่าปุถุชนหากคำนวณไปทางเลวร้ายภายหน้าพอเติบใหญ่อาจเป็นจรที่ผ่านจิตใจลึกซึ้งก่อมหันตภัยร้ายแรงอาคณุกาสัญจรกล่าวเสียงเดิมนาบ อย่างนั้นเราสมควรไปแล้วเจ้าเมื่อหลบหนีออกมาย่อมไม่มีเงินทองติดตัวเราจากกำนันเสกเงินให้จำนวนหนึ่ง พางล้วงห่อเงินทองจากเสื้อห่อหนึ่งวางลงบนโขดหินกี้ยุยกลางกล่าวอย่างเสียงเย็นชาผู้ยาวไม่ต้องการอาการตุกะสัญจรแย้มยิ้มพลางกล่าว เมื่อพเนจรในโลกกว้างหาขาดแคลนเงินทองจะดำรงชีพอย่างไรหรือ จบคำยืดกายขึ้นสาวเท้าก้าวเดิน กี้ยุยกลางขบกามร่ำร้องว่าผู้โสโปรดชะงักเท้า อาคาตุกะสัญจรเหลียวหน้ามากล่าวว่า เด็กเอ๋ยเจ้ายังมีวาจาใดจะกล่าวหรือ กีวิกัง ตะกุตะกล่าวว่า ผู้เยาว์จะขอน้อมจารึกพระคุณท่านไว้ อาคาตุกะสัญจรยิ้มพลางกล่าวว่า นั่นกลับมิต้องแต่เราขอเตือนสติเจ้าว่าระแวกนี้เป็นดินแดนอิทธิพลของวีรบุตรโลกเอี้ยงทางที่ประเสริฐเจ้ายังคงปลีกตัวจนห่างไกล ขอให้โชคดี ขาดคำดีดกลายออกจากปากหุบเขา